พี่น้องครับสวัสดีครับวันนี้สดแต่เช้ามาถึงพี่น้องในหัวข้อว่ารางวัล จากพระเจ้า God's Reward อิสยาห์บทที่40ข้อ10เขียนบอกว่าดูสิพระยาเวห์องค์เจ้านายเสด็จมาด้วยอานุภาพ และพระกรของพระองค์ครอบครองเพื่อพระองค์ นี่แน่รางวัลของพระองค์ก็อยู่กับพระองค์ และค่าตอบแทนของพระองค์ก็อยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ See, the sovereign Lord comes with power, and he rules with a mighty arm. See, his reward is with him, and his recompense accompanies him. เซนต์ออกัสตินกล่าวบอกว่าศรัทธาคือการเชื่อในสิ่งที่คุณมองไม่เห็น รางวัลของความศรัทธาคือการได้เห็นในสิ่งที่คุณเชื่อ Faith is to believe what you do not see. The reward of this faith is to see what you believe. น่าสนใจมากผมชอบออกัสตินพูดประโยคนี้ทำให้เห็นความสองคำชัดเจนระหว่างคำว่าศรัทธากับคำว่าความเชื่อ เขาใช้ศรัทธาว่า faith นะครับ และใช้คำว่าเชื่อว่า belief แต่พระคัมภีร์ของเราเนี่ยไปแปลคำว่า faith เป็น belief หมดเลยนะอย่างเช่นในฮีบรู 11 พอเราไปอ่านปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่า faith is คือความศรัทธาคืออะไรเป็นความเชื่อคือการอย่างนั้นงั้นแต่ว่าในคำพูด ของเซนต์ออกัสตินก็เห็นชัดเจนว่า faith ก็คือศรัทธา ส่วนเชื่อคือ belief จริงๆแล้วเมื่อเราไปเปิดศัพท์ดูจะพบว่าคำว่า faith เนี่ยเท่ากับคำว่า belief บวกกับคำว่า trust นั้นคำว่าศรัทธาหรือว่าคำว่า faith เนี่ยมันกว้างใหญ่กว่าคำว่าเชื่อเฉยๆเมื่อเราไปอ่านพระคัมภีร์ฮีบรู 11 อีกครั้งหนึ่งจะได้ความเข้าใจมากขึ้นเมื่อเรารู้ว่า faith หมายถึงความเชื่อบวกความวางใจ faith ไม่ใช่ความเชื่อเฉยๆเพราะว่าความเชื่อเฉยๆไม่พอผีมันก็เชื่อเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีความวางใจพระเจ้าและติดตามพระเจ้าศรัทธาในพระเจ้าแต่ตอนนี้เรากลับมาใหม่ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องอยากได้รางวัลจากพระเจ้าไหม ถ้าพี่น้องอยากได้รางวัลจากพระเจ้าพี่น้องต้องมีศรัทธาในพระเจ้ามีเฟธในพระเจ้าเพราะว่าการมีเฟธและศรัทธาในพระเจ้ามันนำไปสู่รางวัล นะที่พระเจ้าจะประทานให้ รางวัลที่ว่าเนี่ยมันหมายความว่าอะไรตามศัพท์พจนานุกรมรางวัลคือสิ่งของหรือเงินที่ได้มาจากความดีความชอบหรือความสามารถ หรือมันหมายถึงสิ่งของหรือเงินที่ได้มาจากการชนะในการแข่งขัน ถ้าอยากได้รางวัลใช่ไหมพี่น้องจะต้องนะทำบางสิ่งบางอย่างให้ได้สิ่งของหรือเงินมานะครับอาจจะทำดีทำชอบหรือมีความสามารถได้รับรางวัลมา หรือบางทีถ้าภาษาพจนานุกรมมันมีความหมายว่าสิ่งของหรือเงินที่ได้มาจากการมีโชคดีด้วยนะครับเราคริสเตียนเราไปไกลกว่าโชคเราไปที่มาจากพระเจ้า ดังนั้นในพระคัมภีร์กล่าวบอกว่า สิ่งเลวร้ายตามติดคนบาปแต่สิ่งดีเป็นรางวัลของคนชอบธรรม สุภาษิต 13:21 เขียนไว้ ส่วนหนึ่งโครินธ์บทที่9ข้อ24เขียนบอกว่าท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า ผู้ที่วิ่งแข่งนั้นก็วิ่งด้วยกันทุกคนแต่คนที่รับรางวัลนั้นมีเพียงคนเดียวจงวิ่งเหมือนผู้ที่จะชิงรางวัลได้ โอเคนะครับเมื่อก่อนนะก็วิ่งแล้วก็มีมงกุฎ ใบไม้กดชนะเดี๋ยวนี้ขยายนะครับได้รับ3รางวัลนะเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงแต่แน่นอนครับเราจะต้องวิ่งเข้าข่ายหรือต้องแข่งขันเพื่อจะได้ชัยชนะมา แน่นอนครับคำว่ารางวัลยังนอกจากหมายถึงสิ่งของและเงินที่ได้มาจากเหตุที่เมื่อกี้ว่าแล้วยังหมายถึงสิ่งตอบแทนหรือค่าตอบแทนถ้าให้แก่ผู้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งให้สำเร็จ ถ้าคุณทำสิ่งนี้สำเร็จคุณก็ได้รางวัลไป บรรดาจารย์บทที่4ข้อ9บอกว่าสองคนดีกว่าคนเดียวเพราะเขาทั้งสองได้รับรางวัลดีสำหรับการตรากตรำของพวกเขา ใครทำรางวัลนะโปรเจกต์รับรางวัลดีโอ้รางวัลนี้ เข้ารอบประกวดรางวัลตัดต่อดีเยี่ยม อย่างในเรื่องของดาเนียลบทที่2ข้อ6พูดถึงเรื่องของการเปิดเผย ความหมายความฝัน ใครเปิดเผยครับดาเนียลเปิดเผยก็ได้รางวัลไป ในหนังสือดาเนียลบทที่2ข้อ6นั้นคำตรัสของกษัตริย์บอกว่าถ้าเจ้าเปิดเผยความฝัน และคำแก้ฝันนี้ให้เรา เจ้าจะรับของขวัญรางวัล และเกียรติยศยิ่งใหญ่ ฉะนั้นจงเปิดเผยความฝันและคำแก้ฝันให้เรา โอ้ดาเนียลก็เจอโจทย์ยากครับ นะกษัตริย์ให้มาเปิดเผยความฝันความหมายของความฝัน ให้เปิดเผยว่าฝันอะไรและก็ความหมายฝันคืออะไรถ้าตอบได้ได้รางวัลไป ถ้าตอบไม่ได้ก็รับโทษไป หรือบางที่สามครับรางวัลยังหมายถึงสิ่งของที่ให้ด้วยความชอบ หรือเป็นสินน้ำใจเป็นต้น เช่น สดุดี127ข้อ3บอกว่านี่นะบุตรทั้งหลายเป็นมรดกจากพระยาเวห์ ผลิตผลของครรภ์เป็นรางวัล พระเจ้าก็ให้รางวัลเป็นผลิตผล หรือบางที อันนี้ผู้ชายครึ่งหนึ่งอาจจะเห็นด้วยครึ่งหนึ่งไม่เห็นด้วยนะ <laughs> แต่ว่านี่คือความจริงข้อต่อไปเนี่ยพูดอยู่ในหนังสือปัญญาจารย์บทที่9ข้อ9บอกนี้บอกว่า เจ้าจงชื่นชมยินดี ในชีวิตกับภรรยาซึ่งเจ้ารักตลอดชีวิตอนิจจัง ที่ได้ประทานได้เป็นให้แก่เจ้าภายใต้ดวงอาทิตย์ตลอดวันเวลาอนิจจังของเจ้า เพราะนั่นเป็นรางวัลสำหรับชีวิตและสำหรับการตรากตรำของเจ้าซึ่งเจ้าได้ตรากตรำภายใต้ดวงอาทิตย์แต่กำลังบอกว่าพระเจ้าให้ผู้หญิงมาเป็นภรรยาแก่ผู้ชายเป็นรางวัลที่ผู้ชายนะครับสำหรับการทำงานดีนะครับและหวังว่าเราทุกคนที่ผู้ชายจะมีรางวัลดีได้ภรรยาดีเป็นรางวัลชีวิตด้วย ยิ่งกว่านั้นพี่น้องทั้งหลายครับพระของพระเจ้ากำชับไปแล้วทั้งหลายนะครับมีศรัทธาในการทำสิ่งต่อไปนี้ เพื่อรับรางวัลนะที่มาจากพระเจ้ามีอะไรบ้างครับผมไปเร็วๆเลยนะครับว่าถ้าทำต่อไปนี้รับรางวัลจากพระเจ้าหนึ่งก็คือจงมีความเชื่อและเข้มแข็งขึ้นด้วยพระคุณซึ่งอยู่ในพระเยซูคริสต์2 ทิโมธีบทที่2ข้อ1บอกไว้จงมอบคำสอนจากพระเจ้าของพระเจ้าไว้กับบรรดาคนที่ซื่อสัตย์ที่สามารถสอนคนอื่นได้ด้วยอันนี้ก็มี2ทิโมธีบทที่2ข้อ2 3ครับจงมีส่วนร่วมในความทุกข์ยากลำบากเหมือนทหารที่ดีของพระเยซูคริสต์เจ้าอันนี้2ทิโมธีบทที่2ข้อ3และข้อ4จงมีวินัยและรักษากฎกติกาของพระเจ้านะครับอันนี้ก็ไปดูใน2ทิโมธีบทที่2ข้อ5เปรียบเหมือนนักกีฬาย่อมรับรางวัล แต่เขาจะไม่รับรางวัลเมื่อเขาแข่งขันและผิดกติกา ต่อชนะก็ไม่ได้รางวัลครับใน2ทิโมธีบทที่2ข้อ5อธิบายไว้อย่างนั้น ประการที่5ครับจงพร้อมทำงานตรากตรำเหมือนเกษตรกร ถ้าเกษตรกรทำงานตรากตรำเขารับรางวัลรับผลตอบแทนมานะครับประการที่6ครับจงรักษาชีวิตให้สะอาดบริสุทธิ์ทั้งภายในและภายนอก2ซามูเอลบทที่22ข้อ21อันนี้บอกว่าพระยาเวห์ประทานรางวัลแก่ข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า พี่น้องหลายครับเรามีรางวัลนะครับถ้าเราทำตามพระคัมภีร์ที่บอกไว้ประการที่7ครับพระคัมภีร์แนะนำไว้ใช่อย่างรางวัลนะครับจงบากบั่นมุ่งทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าตามน้ำพระทัยของพระองค์ให้สำเร็จ อันนี้พระคัมภีร์บทที่3ข้อ14เขียนไว้ นะครับ แล้วก็ ประการที่8ครับจงมีความสุขและความเปรมปรีดิ์ทั้งในชีวิตในการงานและการรับใช้อันนี้ปัญญาจารย์บทที่3ข้อ22บอกไว้ ประการที่9ครับจงเชื่อว่าพระเจ้าประทานรางวัลสำหรับความซื่อสัตย์และการเชื่อฟัง ของเราในวันหนึ่งข้างหน้าอันนี้อยู่ในเยเรมีย์บทที่31ครับข้อ16 17และประการที่10จงทำทุกสิ่งที่ดีที่สุด เต็มที่ที่สุด ตามวิถีของพระเจ้า และให้เรามั่นใจในรางวัลของพระเจ้า เหมือนที่เปาโลพูดไว้ใน2ทิโมธีบทที่4ข้อ8อันนี้ขออนุญาตอ่านกันแล้วกันอันอื่นเราไม่ได้อ่านบางข้อขออ่านข้อนี้เพราะว่าเป็นข้อที่เปาโลพูดไว้เป็นตอนสุดท้ายก่อนจะจบชีวิตลง เปาโลบอกว่าใน2ทิโมธีบทที่4ข้อ8ซึ่งพวกเรามักจะชอบใช้อ่านข้อนี้ในงานศพของคนที่ได้รับใช้พระเจ้าไปถึงด้านสุดท้ายโดยเปาโลเขียนอย่างนี้บอกว่า ตั้งแต่นี้ ไป มงกุฎแห่งความชอบธรรม ก็จะเป็นของข้าพเจ้า ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิพากษาที่ชอบธรรม จะประทานเป็นรางวัลแก่ข้าพเจ้า ในวันนั้น และไม่ใช่แก่ข้าพเจ้าผู้เดียวเท่านั้น แต่จะประทานแก่ทุกคน ที่รักการเสด็จมาของพระองค์ด้วย2ทิโมธีบทที่4ข้อ8พี่น้องครับ ความรักในที่รับใช้พระเจ้ามาเริ่มต้นมา จะ finish well จบดี และได้รับการมอบรางวัลบนแท่นรับรางวัลเพราะว่าเราพูดเหมือนเปาโลได้ว่า บัดนี้มงกุฎความชอบธรรมเป็นของข้าพเจ้า นะเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานรางวัลแก่ข้าพเจ้าในวันนั้นนะครับ อยู่ถึงวันนั้นนะครับ เพื่อรับรางวัลจากพระเจ้าอันนี้คือสิ่งสำคัญมากนี่เป็น God's reward นะครับในพระคัมภีร์เตือนไว้ในปัญญาจารย์บทที่9ข้อ5บอกว่า เพราะว่าคนเป็นย่อมรู้ว่าเขาเองจะตาย แต่คนตายแล้วไม่รู้อะไรเลย เขาไม่อาจรับรางวัลอีกเพราะใครๆก็พากันลืมเขาเสียหมด พี่น้องครับแย่งหลายนั้น ตายโดยไม่รับรางวัลอะไรในวันที่เราทั้งหลายต้องเจอและพบกับพระเจ้า ถ้าลมหายใจหมดลงโอกาสทำดีก็หมดลงด้วยฉะนั้นก่อนที่เราจะถึงวันตายยังมีลมหายใจอยู่ยังมีโอกาสอยู่ขอให้เราทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นและทำให้เราสุขใจ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราจะเป็นคนที่สมควรรับรางวัลจากพระเจ้า ขอเป็นอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเราอยากได้รับรางวัลจากพระเจ้าจงเป็นคนเป็น ที่ทำสิ่งที่ดีคู่ควรต่อรางวัล จากพระเจ้า ถ้าต้องการรับรางวัลจากพระเจ้าจงลงมือทำเดี๋ยวนี้ทำแบบไหนเป็นดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ด้วยความศรัทธาในพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม แล้วรางวัลไม่พ้นมือแน่นอนขออวยพรทุกคนนะครับให้เราไปที่ แท่นรับรางวัลวันนั้นด้วยกัน และที่วันนั้น ขอให้ทุกคนรับรางวัลจากพระเจ้าด้วยกันขออวยพรครับสำหรับทุกๆท่านที่รับเหรียญทอง ในรางวัลในการรับใช้พระเจ้าในตามพระเจ้าทุกคน พบกันใหม่ครับอวยพรครับ
พี่น้องสามารถร่วมรับใช้และเป็นพรกับพันธกิจแห่งการส่งต่อความรักได้ ผ่านการอธิษฐานการแชร์รายการ และการถวายทรัพย์ เพื่อสนับสนุนการส่งต่อความรักบนความจริงของพระเจ้า กับ Share the Love Forward ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ